สวัสดีครับพบกับผม KS Gamer นะฮะ นี่กับอยู่ในเกม OnePunchMan นะครับ ไซตามะนั่นเองนะฮะ เป็นเกมมันเป็นมาจากแอนิเมชันเรื่องหนึ่งนะฮะที่ดีมากๆ แล้วก็มาทำเป็นเกมนะฮะ วันนี้ผมจะมาอัญเชิญนะฮะ สุ่มกาชานั่นเองนะฮะเขามีกิจกรรมผมไปดูแป๊บ กิจกรรมที่สุ่ม 5 ครั้งเราจะได้ SSR 1 ตัว ซึ่งบอกเลยว่ามันมาแน่นอนอย่างน้อย 1 ตัว ตอนนี้ผมดองมา 46 ใบ เราจะมาเริ่มกันเลย ครั้งที่ 1 มันติแรกได้ 10 ครั้งมาดูของรางวัลนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลย SSR โอกาสออกแค่ 1.3% เท่านั้น SR 10 ซึ่งเราได้ SR อยู่แล้ว โอเค ครั้งแรกไป อย่ารีรา ประมวลผล เราจะดูยังไงว่ามันเป็น SSR วะ มันจะไม่มีอะไรบอกเลยเหรอ
間もなく砲撃態勢が整いますが、
อันนี้คือตัวใหม่เหรอ
いかがいたしますか？
ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อ อันนี้คือ SR ฉันขำไม่ออกหรอกนะ โอ้ สมายแมน อันนี้คือเราเกลือถูกปะ เราก็ไปต่อ อย่ารอช้า อุ้ย เดี๋ยวจะแสดงให้แกดูพลังที่แท้จริง
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
โอ้ตัวนี้ผมมีแล้วอะ ไม่คุ้มเลยอะทำไมมันเกลือจัง
もう俺たち C 級の出る幕はない。
ว่าตกใจ Funeral
よし、我々は全力で応援だ。
โอ้ยตกใจ Mountain App เดี๋ยว ทำไมมันเกลือจังอะผมไปดูกิจกรรมใหม่กัน โอ้โห อันนี้คือ โอเค สุ่มใหม่เอาอีก เอาอีก เอาให้หมดไป ยังไง SSR แล้วก็ได้แล้วตัวหนึ่งแน่นอน ไป ประมวลผล เฮ้ย มีอะไรอะเมื่อกี้ขึ้น เฮ้ย ได้ พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้ว ถ้ามันพูดแบบนี้ต้องเป็นปีศาจแน่เลย
貴様、俺はお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
เฮ้ย หมัดฮุกฮาชูล่า เฮ้ย ดวงโคตรดีอ่ะ มันออกยากนะ ได้เฉยแล้วมาตัวแรกเลย โอ้ย ได้ SSR ได้ SR ด้วย ทำไมต้องทำงานล่ะ ใครวะเนี่ย
なぜ働かなければいけないのか。
ตัวนี้มีแล้ว เชดเค ในที่สุดเมื่อกี้ได้ผลว่าออกไปก่อนใช่ป่ะ แล้วก็กดใหม่ให้มันประมวลผล อุ้ย มี SR 3 ตัว มันมีสปอยขนาดนี้เลยเหรอ เอ้า 3 ตัวยังไงอะ ไปสิ พวกเราลองไปพิสูจน์คำว่า คำบอกเล่า
行くか。噂の尻尾を掴ん。
ตัวนี้มีแล้วอะแล้วอะไรมันดูกันยังไงอะ เอ้า ผมงงว่ะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เมื่อกี้ในเรดาร์มันขึ้น3จุดเนี่ย 1 2 3 3 จุด หรือมันขึ้นอย่างนี้ปกติอยู่แล้ววะ ควรออกกำลังเสริม ใครอยู่เนี่ย
俺は
เฮ้ย ตัวใหม่
ヒーロー
แม็กสายฟ้า
イナズマックスだ。
อันนี้คือเกลือแล้วใช่ไหม โอเค อุ้ย แต่ได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ โอกาสแค่ 1% เองอะ อันนี้รับไงอะ SSR 5 ครั้งติดต่อกันรับแน่นอน เดี๋ยว ผมไม่เข้าใจ จะบอกนะเมื่อกี้คือตัวการันตีอ่ะ เดี๋ยว มันยังไงวะ ไอ้หนุ่มบอกข้าหน่อย ไม่เข้าใจอ่ะ ก็นี่ไง มีผลแล้ว คือใน5 ครั้งอ่ะ เหรอ คือเมื่อกี้เท่ากับว่าผมไม่ได้ได้จากดวงเหรอ โอ้โห ถามจริง ไปดูใหม่ดิ ในตู้อยู่ไหน จริงๆ เมื่อกี้ผมไม่ได้ได้จากดวง
正義の自転車乗り、
โอ้โห
無面ライダー。
โคตรเลย โคตรเกลือ บอกเลยว่าเศร้าอ่ะ
もう俺たち C 級の出る幕はない。
ผมนึกว่าเมื่อกี้ผมดวงดีนะ นึกว่าจะได้ SSR 2 ตัวในคลิปนี้
俺もヒーローだ。オールバッ
เซ็งว่ะ อันนี้ก็เป็นเศษๆนะขั้นสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้เลย สุ่มโคตรยาก อะไรวะ ได้การันตีเฉย โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูดิ ลองปั้นดู
俺は
เศร้าเลย
埼玉先生ほど優れた人間を見
มัน
ラッシュラモード。
เซ็งจริงนะเนี่ย ไม่ได้เซ็งเล่นๆเลย ได้ตัวเดียวเฉย เกลองอัพดู ลองเอาไปเล่นดูดิ ลองไปเล่น quest แล้วกันนะ ของเราไม่พอแล้ววะ อันนี้ขาด12 ชิ้นใช่ไหม ฟาร์ม ครบ อันนี้ขาด14 ชิ้น แล้วก็ฟาร์ม อุ้ย level up โถเอ้ย สอนเฉย
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
การ์ด อุปกรณ์ ใจเย็น ใจเย็น เราขอปั้นตัวเมื่อกี้ก่อน อ่ะ ไหนๆมันก็ให้เล่นแล้ว เราก็เล่นเลยแล้วกันเนาะ นี่ ในตัวใหม่เราอะ ตัวใหม่เรามันต้องกระจอกแน่เลยอะ มันถึงยังไม่ขึ้น โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเมื่อกี้เราพลาดไปในกาชา
ジャスティスクラッシュ。
แล้วเราก็เกลือจัดเลย
お前らの仕業か。焼却。
กด auto นะ ไม่ได้เล่นเอง ไม่เข้าใจ มันช้าจัง อยากลอง skill ตัวใหม่ SSR ที่ได้มาเศร้าเลย กลายเป็นแบบการันตีเฉยเลยโห นึกว่าแบบ ดวงดีอะไรอย่างงี้ เปล่า การันตีครับผม ไปปั้นต่อ ให้มันเสร็จๆไป
俺は埼玉先ラッシュラモード。
ไหนๆก็ได้ละ อันนี้7อัน 10 25 อัน โอเค เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาฟาร์มพรุ่งนี้ต่อ ได้มากี่คะแนนวะเนี่ย 3,200 ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ฮะ ชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ คลิปต่อไปไม่รู้จะลงอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวรอติดตามชมต่อไปนะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมไปละ ได้มาตัวเดียวเศร้าจัดเลย โอเคครับ บายครับผม